อ้น สราวุธ ยืนยันไม่รู้สึกโกรธที่ถูกมองว่าตกต่ำแต่ชีวิตปัจจุบันเขากลับไม่ลำบากเลย ในช่วงเวลานี้นักแสดงหนุ่ม อ้น สราวุธ ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับชีวิตของตนเอง พร้อมให้ความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญก่อนหน้านี้เขาได้เริ่มต้นขายของออนไลน์ และมีคลิปที่เขาได้โพสต์เกี่ยวกับการรีไฟแนนซ์บ้าน ซึ่งเขากล่าวว่ารู้สึกเหมือนมีน้ำหนักหินหลุดออกจากอกถึงแม้จะรู้สึกตื้นตันใจจนแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่แต่เขาก็รู้สึกภูมิใจที่ทำเพื่อเป็นของขวัญให้ตัวเองในวันเกิด เมื่อพูดถึงคำวิจารณ์ที่มีต่อเขาภายในคลิปนั้น อ้นได้บอกไว้ว่า คนที่ไม่ได้ฟังคลิปเต็มแน่นอน จะมองว่าเป็นเรื่องดาราที่มาเรียกร้องความสนใจด้วยการแสดงความเศร้าหรือความลำบากของตัวเอง แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้น เขายังเน้นย้ำว่าตนไม่ได้ประสบปัญหาทางการเงินอย่างที่หลายคนคิดมีหนี้อยู่เพียงก้อนเดียว ซึ่งเกี่ยวข้องกับบ้านของเขาเท่านั้น ประเด็นหลักคือผมไม่ชอบที่ต้องมีหนี้ผมอยากจัดการให้หมดเร็วๆ เพราะผมใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และปราศจากความยุ่งยาก อ้นกล่าวเสริม โดยเขายังคงบอกถึงความสุขในการใช้ชีวิตว่า ในทุกวันนี้ฉันไม่ได้ลำบากอะไรเลย ความสุขในชีวิตนั้นมันไม่ได้มาจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนที่หลายคนมองภาพชีวิตของดาราที่คุณจินตนาการอาจไม่ตรงตามความจริง เขายังอธิบายว่าทางเลือกในการใช้ชีวิตของเขาคือการมีความสุขแบบเรียบง่ายและพอเพียง ท้ายที่สุดเขายังกล่าวถึงความเห็นของผู้คนที่บอกว่าตนตกต่ำว่า ผมไม่โกรธพวกเขาหรือรู้สึกเสียใจ เพราะพวกเขาไม่ได้ติดตามชีวิตของเราอย่างแท้จริง แต่แค่เห็นหัวข้อข่าวข่าวสารเหล่านี้บางครั้งมันอาจจะบิดเบือนจากความจริง ซึ่งผมไม่ชอบความโรแมนติก เราก็แค่ปล่อยให้มันผ่านไป ชี้มือไปทางขวาแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือถึงแม้เขาจะมองว่าไม่ลำบากแต่ยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปจากสังคม อยากให้ทุกคนลองคิดดูว่าชีวิตดาราที่เรารู้จักในข่าวนั้นเป็นอย่างไรจริงๆ แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้าย และคำถามที่อยากให้คุณตอบในความเห็นคือคุณคิดว่าชีวิตดาราที่คุณเห็นในสื่อกับความเป็นจริงนั้นแตกต่างกันมากไหม